พอดีครับ พอดีเอาควายแช่น้ำ อาบน้ำกินน้ำนะ FC ก็เจอจันลันนะครับผม จันลันครับ จันลัน FC เรามาลุ้นมายิงครับ มายามแล้วกันนะครับ ว่าใช่ปลาหรือเปล่า หรือว่าจันหลอกนะ FC นะครับผม นะครับ จันลันนะครับ FC จันลันนะครับผม แต่จากการสันนิษฐานนะครับผม น่าจะมีปลานะครับผม เรามาเบิ่งกันนะครับผม จันลัน นี่คือจันลัน จันลันหรือจันหลอก FC ปลา ฟังเสียง ฟังเสียง FC ฟังเสียงครับผม ฟังเสียงก็รู้แล้วว่าปลานะครับ FC ปลาชัวร์ ปลาชัวร์นะครับผม มาดู มาลุ้นกันครับว่าจะมีเสียงปลาเนาะ จะเป็นปลาอะไรนะครับ FC นึกว่าจะเป็นจันหลอกนะ เป็นจันลันนะ FC เห็นไหม ว่าแล้ววะ โอ้ ไอช่อน ไอช่อน ไอช่อนสิ ไอช่อน ไอช่อนครับผม โอ้ ช่อนตัวเอฟพอสมควรนะผม จันใครไม่รู้หรอก จันของน้าเราก็เอาไปกินก่อน FC เอาไปกินก่อนนะครับพี่น้องนะครับผม เห็นบ่ ไอช่อน FC ไอช่อนครับผม ครับผม FC เห็นไหม โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะออกมาโชว์ ดอง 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 อย่า นี่สิ จันลัน จันลัน หมานนี่สิ หมานครับ หมาน หมานนะสิ โอเคผม เอาปลาไป เอาจันไว้ที่เดิมนะครับผม รักใครเราเอาหมด เพราะเราจะได้นะ FC นะครับ เป็นของน้าครับ ของน้าครับผม ก็กินได้ครับ เราไม่มีอาหารเราก็กินได้นะครับ FC ร้อยครับผม จัดไปไอ้ช่อนนะครับ หนึ่งตัวนะ FC นี่ไอ้ช่อนครับผม นี่ไอ้ช่อนหนึ่งตัวครับผม เสร็จเรา นี่ครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ยามจัน เดี๋ยวยามไปเรื่อยๆ ก็เผื่อมีจ้นลัน FC จ้นลัน โอ้ น่าจะไม่ลัน FC นะ นี่ไม่ลัน โอ้โห ปลาใหญ่ FC ดู ปลาบอน ปลาบอนครับ FC โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผม รอครับ รอ สวัสดีครับ